นะครับพี่น้องคริสตจักรต่างๆที่มาหลายที่หลายทางนะครับก็ขอขอบคุณมาในที่นี้ตัวเองนะครับเพราะว่า เป็นประวัติศาสตร์ที่ป้าอุ้ยประวัติมียากมากมายเหลือเกินนะครับจริงๆแล้วถ้าพูดถึงนะครับก็ยาวนะ อ่า ปวิวัฒน์เป็นลูกไผ่ปวิเปียปวิเปียเป็นลูกไผ่แหมกำนะครับ ยาวนะครับ เขามีพี่น้องทั้งเมืองพานนะครับญาติเดียวกันแล้วก็ฟาร์ม เป็นห้าหลายที่นะครับนักนะครับเนาะมีญาติพี่น้องกันนามสกุลกิติคุณเนี่ยยาวนะครับ ในโอกาสนี้ก็ขอ แนะนำนะครับก็ขอลูกนะครับที่ที่ อยู่ที่นี่นะครับมีชีวิตอยู่ก็ขอให้ออกมาตั้งหน้านะครับเพื่อจะได้ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ญาตินะครับแม่สายคำนี่ก็ เสียชีวิตแล้วก็ลูกหลานนะครับขอยืนมันออกมาตั้งหน้านะครับลูกหลาน สายคำกิติคุณนะครับ แล้วก็สุพรรณกันจินะนะครับลูกหลานทุกคนนะครับยืนมายืนข้างหน้านะครับ แล้วก็ ผู้ครองสมศิษย์กิติคุณนะครับ จันนวลนะครับจันนวลนางจันนวลกิติคุณญาติทุกคนนะครับแล้วก็ ราตรีกันทานะครับ วิรัตทาทองมานะครับแล้วก็เอาลูกหลานด้วยนะครับมานักๆเนาะเพราะว่าเพื่อจะได้หาลูกหลานผู้วิวัฒน์มีกี่คนนะครับเอาวิมลกิติคุณนะครับ แล้วก็สสสกุลนะครับกิติคุณนะครับออกมาเลยครับ ลูกหลานทุกคนนะครับ อันนี้ตั้งทีมฟุตบอลในทีมนะครับ ตายห้ามว่ากันเนี่ย ยังยังที่เหลือนี่นะครับอ่าเนี่ยนะครับ ครับ อันนี้ก็ แต่คืนนี้ก็แนะนำไปแล้วครับแล้วก็วันนี้ก็แนะนำแหมรอบหนึ่งนะครับก็ การนี้ก็ ขออายกมือไหว้ท่านผู้เกียรติทุกทุกท่านนะครับขอพร้อมกันนะครับครับขอบคุณครับ อ่า ไฟไม่ลองเข้าอ่าเชิญนั่งครับเชิญนั่ง ครับ ก็ประชาสัมพันธ์นะครับ กับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับหลังจากเขานมัสการ อ่านมัสการเสร็จแล้วเขาจะรับประทานอาหารร่วมกันที่นี่นะครับเสร็จแล้วสักประมาณแบบเกินบ่ายโมงนะครับเนาะเขาจะนำเรือร่างทำพิธีสั้นๆเสร็จแล้วก็จะนำเรือร่างของ ปวิวัฒน์นะครับ ไปบรรจุไว้ที่สุสานป่าตึงงามนะครับโอกาสนี้นะครับขอขอกราบเรียนเชิญท่านอาจารย์นิรันดร์น้อยเพชรนะครับอธิษฐานขอพรในการรับประทานอาหารนะครับเพราะว่าเวลามันสั้นนะครับขอขอขอเชิญขอเรียนเชิญครับ